หมอมสาม
อืม
คุณชายตำระเบิดนะครับ เพราะนั้นก็ไม่แปลกใจเลยที่จะมาคุณหมอสตอรี่
ค่ะ อ่
เอ
อืม
อ
า
แต่ว่าคุณหมอมาสามนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นแพทย์แผนไทยหรือนางเอกใน
ครับ
อืม
เรื่องก็จะเป็นแบบเป็นหมอโบราณโบราณนิดนึงอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
อืมครับ บอกท่านผู้ชมก่อนดีกว่าว่าใครอยากโฟนอินกับเราย้ำเบอร์โฟนอินอีกทีนึงนะครับ
ใช่ค่ะ
ศูนย์สองสามสามแปด
ศูนย์สอง
สามแปดสามเจ็ดนะครับโฟนอินกันได้นะครับคุยกับ
สามแปดสามเจ็ดนะคะ ค่ะโทรมาคุยกับคุณเจมมี่ได้เลยนะคะ
ใช่
อืมได้ค่ะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเล่นละครเนี่ยทั้งไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่เล่นเป็นบทร้าย
อืม อืมค่ะ
ใช่
รู้สึกยังไงกับบทร้ายครับ
เมื่อก่อนอะเป็นเป็นจิมมี่เป็นนางเอกนะเมื่อก่อนอะ
อ่า
เออเข้ามาแรกๆเป็นนางเอกแต่ว่าก็มันไม่ดังไง
อืม อืม
อ๋อ
เออเล่นไปเล่นมาแบบสองสามเรื่องแล้วไม่ดังที่ผู้ใหญ่ก็เลยแบบว่าลองให้มาพลิกบทบาทดู
อืม อืม
และเรื่องแรกที่เล่นร้ายเลยเนี่ยก็คือผลตอบรับดีเลย
อ
อืม
ก็เลยไม่ไม่ได้กลับไปเป็นนางเอกอีกแล้ว
ืม
โอ้โห
โอ้โห
ไม่มีโอกาสแล้ว
ไม่มีโอกาสแล้วอ่ะ
จำได้ไหมครับเรื่องแรกที่ร้ายเนี่ยนะครับ เรื่องไหนเอ่ย
เรื่องเงาอโศกค่ะเงาอโศก
เงาอโศกโอ
อืม
อืมประมาณสิบสิบ
้ยเอ้ยเรื่องนี้ รู้สึกมีหมอบางคนเล่นด้วยนะ เออนะครับแล้วก็
ใครเหรอ
เออเรื่องนี้นี่นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ผมว่านี่จริง ๆ ความเป็นบทร้ายเนี่ยนะครับ
อืม
อือหือ
มันก็เป็นเรื่องที่ท้าทายด้วยนะครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นบทนางเอกมันเรียบร้อยไง
อืม
แล้วมันวิธีการเล่นจริงๆนางเอกเล่นยากกว่านะเพราะบทที่นิ่งยิ่งนิ่งยิ่ง
อืม อืม
dialogue น้อยเนี่ยมันจะ
อืม
เล่นต้องใช้อารมณ์เยอะ
โอ้ย
อืมค่ะ
แต่บทพอเป็นบทร้ายปุ๊บเราต้องแบบโอ้โห
อืม
push แบบ
อืม
ทุกอย่างต้องเล่นออกมาข้างนอกหมดอย่างเงี้ย
อืมแล้วอย่างนี้ถ้ากลับบ้านไปไปใส่อารมณ์กับคนที่บ้านมาหรือเพื่อนแบบเพื่อนบอกเฮ้ยเจมี่เปลี่ยนไปนะอะไรอย่างเงี้ยมีป่ะคะ
อืม
ตอนเด็กๆเป็นตอนเล่นเล่นร้ายเรื่องสองเรื่องแรกเนี่ย
อืม
ครับ
อารมณ์เปลี่ยนเลยแล้วก็จะจะแบบเอ่อขี้หงุดหงิดอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเราเริ่มชินแล้วเราเริ่มเริ่มจูนอัพตัวเองอืม
อืม อืมค่ะ อืมแล้วไปข้างนอกอย่างแฟนรายการอะไรเงี้ยบางคน
อืม
อืม
แบบ <laughs> เกลียดเกลียดตัวโกงเกลียดตัวร้ายคนนี้อะไร
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
อย่างเงี้ยเคยโดนไหมไม่มี
ไม่มี ไม่เคยโดนสมัยนี้ไม่มีแล้วนะ
เปิดเปลือกทุเรียนนะมีไหม
ไม่มีแต่ได้ของฟรี
อ้าว
สมัยนี้เมื่อเมื่อก่อนสักรุ่นแม่ๆเราอาจจะมีที่เขาเกลียดตัวร้ายแต่
อืม
ครับ
ว่ายุคเนี้ยมันคนดูเริ่มเปลี่ยนไปเออ
อืม
อือฮึ
จะแบบเออตัวร้ายเขาก็ยังนิยมชมชอบอยู่อะไรเงี้ย
อืมปกติเขาจะเกลียดจิ้งจกอะไรกันอย่างนี้นะคะ
อืม
อ่าใช
เกลียดทุเรียน
่
อ่า
<laughs> คุณคุณเจมี่ครับเป็นดาราดังต้องมีเกียรติของแปลกๆมีเกียรติอะไรบ้างไหม
หืม
มีเกียรติหรือกลัวอะไรแปลกๆบ้างไหม
ของกินอะไรเงี้ยหรอ
มีไหม
อืม
ไม่มีไม่มี
<laughs> มีกลัวกระดาษทิชชู่อะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มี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 
ไม่มีนะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะแต่เจอทุเรียนแล้ววิ่งหนีไม่ได้กลัวเปลือกแต่เข้าใกล้ไม่ได้
ไม่ถึงขนาดนั้น อ๋อไม่ไม่ไม่
อืมค่ะ
ไม่มี
ชอบเลยเอามาให้ได้
นะจริงๆบทร้ายก็เป็นอะไรที่ท้าทายนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าบทร้ายเนี่ยนะครับคือคนที่เล่นเป็นนางร้ายเนี่ยเอ่อจริงๆเขาสบายเขาสบายตั้งแต่ตอนต้นนะ
อืม
ใช่
ไปลำบากเอาทีเดียวตอนจบ
อ่า
ไม่เหมือนนางเอกนะทุกข์มาทั้งเรื่องนะครับเพิ่งไปมีความสุขกับตอนสุดท้าย
อืม
อืมเป็นความคิดที่ดีมาก
อืม
<laughs> คิดอย่างนี้ได้ยังไง
แต่วันนี้
เอาจริงนะจริงนะ
วันนี้เราให้เจมมี่เป็นนางเอกแล้วให้พี่หมอก็เป็นพระเอกเพราะว่าเขาหาว่าเราเป็นนางร้ายอ่ะเขาหาว่าเรา
เหรอเออ อ๋อ อ๋อ
จริงเหรอ
อิจฉา อืมไม่ใช่อะไรเพราะว่าเทปก่อนๆนี่จะมีแต่แขกดารารับเชิญผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออครับ
อืม
พอวันนี้มีแขกดารารับเชิญผู้หญิงมาตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นก็เลยอิจฉาแอบอิจฉานิดนึงนะครับเอออย่าง
อืม อืม ไม่หรอกอืม
ก่อนที่คุณเจมี่เนี่ยนะครับจะเข้าวงการเนี่ยมีแรงสนับสนุนหรือว่าเข้าวงการเนี่ยเริ่มต้นเข้าได้ยังไงครับ
ก็สมัยสมัยนั้นจะเป็นแบบว่าเป็นโมเดลลิ่งนะยุคของเจมี่นะคะเป็นโมเดลลิ่งเจมี่ก็ไปเดิน
อืม
shopping center ธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็โมเดลลิ่งก็มาขอเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ไป
ครับ
test โฆษณา
อืม
อืม
test โฆษณา test หนังแล้วก็มา test ละครก็ได้
อืม
อืม
ทำงานละคร
เอ๊ะตอนนี้รู้สึกมีโมเดลลิ่งโทรมาหาคุณเจมี่อีกแล้วนะ
อ่า
อ่าจริงหรือเปล่า
<laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
จาก โมไหน
ครับ
ครับผมคุณอะไรครับ
ผม ผมนพวุฒินะครับเป็นแฟนรายการประจำคุณหมอครับ
คุณนพวุฒินะครับสบายดีนะแฟนรายการประจำของเราเลย
ค่ะ
อืม
ครับผม
สบายดีนะครับอ่าตอนนี้คุณนพวุฒิครับคุณนพวุฒิอ่า
อ๋อสบายดีครับ
เห็นคุณเจมี่แล้วอยากคุยอะไรกับเธอบ้างครับ
เออผมผมอยากถามนะฮะเราระหว่างที่เล่นเล่นบทบทนางเอกกับบทร้ายเนี่ยครับ
อือหือ
เอ่อมีมีอารมณ์ตกค้างกลับกลับไปถึงบ้านไหมครับอันไหนอันอันไหนจะมากกว่ากันระหว่างบทดีกับบทร้ายครับ
ต้องเป็นต้องเป็นบทบทร้ายค่ะบทร้ายจะมี
อ๋อเหรอครับ
feedback แบบทางอารมณ์สูงอะค่ะอืม
อืม
อืม
อ๋อผมผมผมเข้าใจว่าตอนเล่นร้ายนี่มันได้ได้ระบายออกหรือเปล่าฮะ
อืมตอนนั้นจะมีอะยังยังเด็กด้วยอายุสิบ
ครับ
อืม
สิบต้นๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราเราก็ยังไม่ไม่มีซอสอารมณ์ทางนี้เยอะ
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ร้ายที่เราเล่นไปทั้งหมดเนี่ยคือเราต้องสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลย
อืม
อืม
อ๋อครับ
แต่ได้ระบายก็เป็นความคิดที่ดีเนาะ
เอ๊ะแต่ร้ายตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
คือเหมือนบำบัดอะไรเงี้ยเนาะ
ร้ายตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ตั้งแต่เด็กเลยอายุสิบหกเองตอนนั้นอ่ะ
แต่ตอนเด็กๆนั่นแบบโดนบังคับให้ร้ายนะ
อืม อ๋อเล่นเล่นไปตามบทผู้ใหญ่สั่ง
นะครับ
เออผู้ใหญ่
อ่า
อ่ะมีของที่ระลึกให้กับคุณนพวุฒิอ่ะให้เลือกสามเล่มระหว่างเล่มไหนครับคุณเจมี่อ่ะให้
สั่ง
อ่า
ให้ช่วยโปรโมท
โอเค
เล่มแรกนะครับ อ่ากินอยู่ให้ดีหนีแก่ได้นี่ก็เป็นเรื่องของ
อุ้ยเละ
anti aging ต้านวัยชรากินยังไงให้ถูกวิธี
ค่ะ
นะครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องชรากันอ่ะคือกินแล้วเด้งเด้งเด้งกันนะครับ
คิดว่าเราชะลอวัยชราตั้งแต่ตั้งแต่เยาว์วัยอ่า
ชะลอความชรา ใช่ครับอ่ามีเล่มไหนอีก
อืม
เล่มนี้น่าสนใจมากลูกของฉันสมาธิสั้นหรือว่าอัจฉริยะ
อืม
อืม
เออ
ครับสามารถเลือกได้ถ้าสมมุติว่าสงสัยว่าอาการไหนเนี่ยลูกของตัวเองเข้าข่ายสมาธิสั้นหรือเปล่าแล้วสามารถฝึกเขาให้เป็นอัจฉริยะได้
อ่า
ค่ะ
อ่านี่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเล่มที่สามนะคะอร่อยลืมอิ่มนะคะก็จะมีร้านอาหารทั่วประเทศไทยเลยนี่จะพาไปกินอาหารอร่อย
อ่าที่เป็นร้านภาพสีสวยๆของชายเล็กบดินทร์นะครับ
ใช่เนี่ยค่ะ มีภาพให้ดูเอ้ย
ทั้งหมดมาจากสำนักพิมพ์ฐานการพิมพ์นะครับเอื้อเฟื้อของรางวัลของเรามา
ค่ะ เนี่ยค่ะภาพชัดเลย
อ่าพี่นพวุฒิเลือกเล่มไหนดีครับ
ขอขอเป็นผมผมชอบทานอาหารนะครับ
อ่
อ่ะ
อื
า
ม
โอเคเพราะฉะนั้นก็เล่มอร่อย
กินอยู่ให้ดีเนาะ
อร่อยลืมอิ่ม
อะไรครับ
อร่อยลืมอิ่ม
อร่อยลืมอิ่มนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
พี่นพวุฒิอย่าลืมอิ่มกับเมนูในรายการเราด้วยนะครับ
ครับครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับสวัสดี
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มากค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะต่อคุยกันต่อนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าอันนี้คุณนพวุฒินี่ก็เป็นแฟนรายการประจำเลยนะครับก็คืออ่าคุณนพวุฒิเนี่ยติดตามรายการเราทุกโรคเลยเออเมื่อสักครู่นี่ลืมถามไปว่าชอบโรคไหนบ้าง
อืม อืม
เออ
เนาะ
ชอบโรคไหน
ชอบไม่ไม่ได้ให้เป็น
ชอบเป็นหรือเปล่า
ไม่ได้ให้เป็นแต่หมายถึงว่าติดตามแล้วโรคไหนสนุกบ้างนะครับ
คุณนพวุฒินี่จำได้
อ๋อ
จำได้ไหม
เขาเป็นโรคกระเพาะอ
อื
อ๋อ
ม
ืม
ใช่ที่กรดไหลย้อนปะ
ใช่กรดไหลย้อนใช่
อ่านะครับทีนี้พูดถึงวันนี้เราพูดรายการกันเนี่ยเรา เปิดประเด็นกันเรื่องเข่าเสื่อม
ค่ะ
ผมบอกแล้วบอกท่านผู้ชมแล้วว่าไม่ใช่เฉพาะแต่ผู้สูงอายุ วัยรุ่นรุ่นอย่างเราเราทั้งหมดเราทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ใช่
อืม
อืม
ก็ปวดเข่าและเข่าเสื่อมได้เจมี่ปวดไหม
เจมี่อะอายุแบบยี่สิบเก้านะปีเนี้ยแต่ว่าใครบอกว่าเข่าเสื่อมจะเป็นได้เฉพาะ
อืมอืม
คนที่แบบวัยทองไปแล้วอะไรเงี้ยไม่ว่า
อ่า ครับ
อืม
ไม่ใช่เจมี่ก็เริ่มเป็นเริ่มเป็นเพราะเรา
เริ่มเป็นแล้วเริ่มมีเสียงก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บในเข่าแล้วป่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่เริ่มมีอาการปวดเพราะว่าเราใส่ส้นสูงตั้งแต่เด็กๆ
ครับ
อ
เลย
อืม
ค่ะแล้วก็เป็นคนชอบหักนิ้วเท้าอ่ะชอบหักนิ้วโป้ง
ืม อืม
ก๊อก
ก๊อกก๊อกก๊อกเออแล้วมันจะปวดร้าวขึ้นมาถึงหัวเข่าเลยอะค่ะ
อืม
โอ้ครับ
อ
อืม
ื ม
โอ้อย่างนี้ก็เดี๋ยวผมแนะนำนี่ดีกว่าเรื่องของการที่ปวดเข่าเนี่ยเรามีโมเดลอาจารย์แซมนะครับนี่
ได้ค่ะ
นะครับ
อือหือ
ขออนุญาตเลยนะครับ
มีอ๋ออันนี้เป็นอาจารย์ใหญ่หรือเปล่าคะ
นี่อาจารย์ใหญ่นะครับ
อาจารย์ใหญ่
อ้าวสวัสดีค่ะ
อาจารย์แซมนะครับนี่ครับ
อาจารย์แซม
นี่ครับอ่ะผมสมมุติว่าตรงนี้ไม่ต้องสมมุติหรอกอันนี้คือข้อเข่าจริงๆนะ
อืม
ค่ะ
ครับนี่คือข้อเข่าเห็นไหมครับว่าข้อเข่าเนี่ยจะเหมือนกับเป็นบานพับบานพับสองข้อ
อืม ค่ะ
นะครับและในระหว่างบานพับเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่
อืม
เพราะ
อืม
ใช่
ฉะนั้นถ้าเรายังไม่ได้งอเข่าบ่อยเกินไปยังใช้เข่าอย่างทนุถนอมน้ำตรงนี้ก็ยังมีอยู่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราใช้เข่าอย่างผิดวิธีนะครับไอ้ตรงนี้น้ำมันเริ่มแห้งไปตามวัยนะครับแล้วก็เข่าเนี่ยกระดูกกับกระดูกมันเริ่มเสียดสีกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บได้ยิ่งบางคนใช้ผิดวิธีมากๆเข่ากระดูกมัน
แห้งไปอืม อือหือ อืม
บวมออกมาข้างๆเลย
อืมอืม
อืม
อันนี้ก็ยิ่งเสื่อมและปวดมากขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ทำให้น้ำในเข่ายังคงอยู่อย่างหนึ่งก็คือการไม่งอเข่ามากเกินไปไม่รับน้ำหนักเยอะเกินเหตุแล้วก็หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่งอเข่า
อืม อ
อืม
นะครับและอีกอันหนึ่งก็คือการเพิ่มน้ำในเข่า
ืม อืม
น้ำในเข่าเนี่ยคุณผู้ชมสามารถไปหาซื้อได้นะครับเป็นอาหารเสริมบำรุงข้อชื่อเขาเนี่ยอาจจะคล้ายๆยาบางอย่างนะครับ
อืม
อืม
คือชื่อเขาชื่อไวอาเฟก
อืม
อืม
อ่าหรือไวอาทิวก็ได้
ไม่ใช่ไวอาก้านะคะ
เออนั่นแหละ
ไม่ไม่อันนั้นไม่ใช่ละ
ผมผมมักจะจำผิดแล้วก็เคยบอกคุณพ่อว่าเออพ่อเวลาปวดเข่าเนี่ยให้ไปซื้อไวอาก้ากินสิ
โอ้โห
โอ้พ่อหายปวดเข่าขึ้นมาทันทีไม่ใช่
พ่อบอก
ไม่ไม่ใช่นะครับเป็นไวอาเฟกหรือไวอาทิวก็ได้นะครับแก้ปวดเข่าได้
อืม
ดูสิครับว่าท่านผู้ชมท่านนี้ปวดเข่าหรือเปล่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณอะไรครับ
คุณแอดค่ะ
คุณแอดครับคุณแอดวันนี้เราพูดกันถึงเรื่องของเข่าเสื่อมนะครับแล้วก็มีคุณเจมี่บูเฮอร์เป็นดารารับเชิญเราอยู่นะครับจะทักทายคุณเจมี่ไหมครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าสวัสดีคุณเจมี่ได้เลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องเจมี่เหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
สบายดีนะคะ ยังสวยเหมือนเดิมเลียค่ะ
สบายด สบายดีอ่า
อ่าแล้วก็มีปัญหาเรื่องเข่ามาปรึกษาเราไหมครับ
มีค่ะ
ยังไงบ้างเอ่ย
คือว่าเวลาเดินขึ้นบันไดนะคะรู้สึก
ครับ
รู้สึกเข่าตึงๆนะคะ อย่างนี้จะเป็นข้อ
เข่าตึง
อืม
เข่าเสื่อมไหมคะ
อ๋อครับ
อืม
ถ้าเป็นเข่าตึงๆแต่ยังไม่ไม่เชิงก๊อบแก๊บน่าจะ
เป็นเส้นเอ็นหรือเปล่า
อืมค่ะ
อืม
เป็นการยืนนานหรือว่าเป็นเรื่องของเส้นเอ็นที่ล้อมรอบนี่ครับมีเส้นเอ็นตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม
อ่าค่ะ
เห็นไหมครับเส้นเอ็นที่ล้อมรอบหัวเข่าเราอยู่เนี่ย
อาจจะยังยังไม่น่ากลัวถึงการ
อ่า
อืม
เป็นเข่าเสื่อมใช่ไหม
ใช่แต่ก็ยังแนะนำท่าบริหารที่เราให้บริหารไปเมื่อสักครู่
อืม อืม
ค่ะ
พร้อมกับอูคูเลเล่นั่นเหมือนกัน
อ่า
นะครับขอบพระคุณคุณแอนมากเลยตอนนี้เรามีของที่ระลึกนะครับเหลืออยู่สองเล่ม
เป็น
เหลืออยู่สอง
ครับ
หนังสือ
เล่ม
กินอยู่ให้ดีหนีแก้ เอ่อนี้แกะได้กับ
ค่ะ ลูกของฉันสมาธิสั้นหรือว่าอัจฉริยะอ่า
คุณแอดอยากได้เล่มสีขาวหรือสีชมพูครับ
สีขาวค่ะ
โอเคจะได้ไม่ชราไง
อุ๊ยตายละ เอาเหรอไม่มีใครชอบเล่มนี้เลยเหรอเดี๋ยวจะมีขอเอง
เขาบอกว่าเหมาะสมกับเจมมี่ไงครับ
อ่า
คุณแอดยังยังไม่มีลูกหรือเปล่า
ค่ะ
อาจจะยังสาวสวยอยู่นะครับอ่ะขอบคุณคุณแอนมากนะครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กลับมา
โอเค
พาอาจารย์ใหญ่กลับไปพักอืม
อืม
เดี๋ยวอาจารย์ใหญ่เหนื่อยนะคะ
อ่าครับ
โอเค
กลับมาที่เรื่องของสุขภาพบ้างเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องเข่าเสื่อมอยู่เจมมี่นี่เป็นบ่อยเวลาทำอะไรครับเข่าเสื่อม
ค่ะ จะมี